Hello guys สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กำลังเดินทางไปคอลเลจนะคะ ไปรับลูกชาย ฝนตกค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ช่วงนี้เมืองเราอยู่ในช่วง lockdown รอบที่สองนะคะ ถนนก็จะเงียบบ้าง แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ยังมีคนไปมาอยู่ แต่ในตัวเมืองจริงๆนะเงียบสุดๆปานอะไรนะ เหมือนเขาว่า Ghost Town เนาะค่ะกำลังจะเดินทางไปแล้วใกล้จะถึงแล้วนะคะ ดูข้างหน้าเป็นเมือง เป็นชุมชนแถวนี้เขาเรียก Road on Sea นะคะเดี๋ยวเราให้ดูไปเรื่อยๆฝนมาแล้วตอนนี้ เด็กๆบางคนก็เดินกลับบ้านนะคะ ดูนะคะ แล้วก็จะเข้าไปแล้ว ใกล้จะถึงหน้าประตูแล้ว รถจอดแคบสักนิดนึงค่ะ ใกล้ละ ถึงแล้วนะคะ เราไม่ได้ให้ลูกขึ้นรถเมล์กลับบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด ก็ไม่อยากให้เขาขึ้นเรามารับมาส่งได้เราก็มานะคะ พยายามใช้รถสาธารณะน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราก็ใช้รถส่วนตัวซะส่วนใหญ่ค่ะ
Go here.
Yeah, I think so ค่ะ เดี๋ยวเราก็จอดรถรอนะคะ เดี๋ยวกำลังหาที่จอดรถ That way นะคะจอดรถรอเขาโอเค เดี๋ยวเขาพอเขาเลิกเรียนเขาก็จะเดินมานะคะ ตึกเรียนของเขาอยู่ฟากกันโน้นค่ะ ค่ะ ทางขึ้นเขาเป็นอย่างนี้นะคะ ถนนเรา ก็กลับเข้าตัวเมือง เขาก็ถนนก็จะวกวกวนๆไปแบบนี้แหละ เสียดายผ่านมาเมื่อกี้นี้เห็นใบไม้เปลี่ยนสี ตรงนี้มันไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่นะคะ ต้นไม้ยังไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่ ถ้าเปลี่ยนสีก็จะสวย มีเหลืองๆส้มๆแดงๆปนกันนะคะ นี่ก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ ยังไม่เยอะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าตัวเมืองเราอีกแล้ว แป๊บๆเดียวนะคะ ไม่นานมากจากบ้านมาที่คอลเลจ ทะเลนะคะ เราอยู่บนที่สูงเรามองลงไปก็จะเห็นทะเลไกลๆวันนี้หมอกลงค่ะ ฝนตกแล้วก็มีหมอก ขึ้น ลมด้วย มาจากบนเขาก็จะเข้าสู่ตัวเมืองจะเป็นทางเรียบนะคะ ช่วงนี้ใกล้จะเลิกงานรถก็เริ่มมีประปรายมากกว่าตอนช่วงกลางวันนะคะ ขวามือก็จะเป็นทะเล ซ้ายมือก็จะเป็นฟาร์มนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ถ้าวันไหนแดดออกก็จะ สวยงามกว่านี้ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เราก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรมาก แกะก็ยังออกมาอยู่นะคะ เขาก็ยังปล่อยแกะมาเล็มหญ้า